เราค่อยเริ่มบรรยายนะครับเพราะว่าพอเราอัพขึ้นระบบแล้วเนี่ย มันจะมีการตัด ช่วงก่อนหน้ากับช่วงหลังนิดหน่อยนะครับถ้าให้ดีก็3 2 1แล้วก็สัก5วิก็ค่อยเริ่มทำการบันทึกนะครับตรงนี้พอขึ้นตรงนี้นะครับ3 2 1เสร็จ5วิเสร็จเราก็เริ่มบรรยายของเราการเตรียมการสำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์หรืออะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็ถือโอกาสในเรื่องของการจัดเรียนการสอนออนไลน์ไปเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ก็บอกแล้วนะว่าวันนี้เราจะอบรมอะไรบ้างนะครับ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยหลายๆคนก็รู้ความหมายอยู่แล้วก็คงจะขอข้ามไปนะเพื่อความรวดเร็วนะครับ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยนะครับมันจะมี2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือเป็นแบบ synchronous อันนี้ก็คือเป็นในลักษณะที่ว่าผู้เรียนผู้สอนเนี่ยอาจจะต้อง นัดเวลากันนะครับเพื่อที่ว่าจะมีการจัดการเรียนการสอนให้ตรงกันจะเป็นปฏิสัมพันธ์แบบ2ทางนะครับผู้สอนก็สอนแบบทันทีทันใดผู้เรียนไม่เข้าใจอะไรก็สามารถที่จะสอบถามได้ กับอีกแบบแบบ asynchronous นะครับอันนี้ก็เหมือนกับว่าเราก็ทำสื่อการเรียนการสอนเนี่ยขึ้นไปไว้บนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ผู้เรียนว่างเมื่อไหร่ก็สามารถขึ้นไปเรียนได้นะครับก็สามารถเรียนตอนไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้เรียนที่ไหนก็ได้นะครับอันนี้ก็จะไม่เป็นแบบ2ทางนะครับก็จะเป็นแบบทางเดียวแต่ว่าก็จะมีการติดต่อโดยการสร้างพวกงานให้นักศึกษาส่งสร้างพวกห้อง Facebook ก็คือมีช่องทางให้นักศึกษาติดต่อทีหลังได้นะครับถ้าจะให้ดีการจัดการเรียนการสอนเนี่ยถ้าเราใช้ Moodle อาจจะต้องมีการนัดแล้วก็จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ synchronous บ้างเป็นบางครั้งนะครับ รูปแบบของ synchronous ที่เรารู้จักกันดีก็เป็นระบบ Zoom นะครับนอกจากนี้ก็มีพวก Meet มีพวก Hangout พวกอะไรพวกนี้นะครับแบบ asynchronous นะครับที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันก็จะมีพวก Moodle แล้วก็พวก TCU นะครับ แล้วในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมอย่างแรกก็คืออย่างน้อยต้องมีโน้ตบุ๊กหรืออาจจะมีแท็บเล็ตหรืออาจจะมีมือถือนะครับแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตที่ค่อนข้างที่จะเร็วนิดหน่อยนะครับแล้วก็เตรียมกล้องเว็บแคมนะครับหรือว่าถ้าโน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตมือถือเนี่ยอาจจะมีกล้องในตัวก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ มีไมโครโฟนนะครับแล้วก็เตรียมสถานที่ที่ดีๆหน่อยนะครับอาจจะมีการเตรียมโต๊ะมีการเตรียมห้องที่ดีๆหน่อยอาจจะมีฉากหลังก็ได้นะครับแล้วก็ อาจจะมีโปรแกรมนะครับนี้ด้วยระบบ Zoom ก็อาจจะต้องมีการติดตั้งโปรแกรม Zoom ล่วงหน้านะครับแล้วก็มีสื่อการเรียนการสอนอาจจะเป็นพวกสไลด์พวกชีตหรือว่าสื่ออื่นๆนะครับอันนี้ด้วยระบบ Zoom ทีนี้ในส่วนของ Moodle นะครับในการที่เราจะสร้าง Moodle เนี่ยอย่างน้อยก็อาจจะต้องมีมค3หรือว่าแผนการสอนหรือแผนการเรียนรู้นะครับเพื่อที่ว่าเด็กจะได้รู้ว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีเอกสารประกอบการสอนประเภทไฟล์ Word นะครับ เป็นไฟล์พวก Doc นะครับ แล้วก็มีไฟล์นำเสนอเป็นไฟล์ PowerPoint หรือว่าไฟล์พวก PPT นะครับ แล้วก็มีการเตรียมพวกแบบทดสอบ แล้วก็พวกข้อสอบต่างๆนะครับ มีการเตรียมงานหรือว่าเตรียมพวกการบ้านให้พวกเด็กนักเรียนนะครับ สำหรับไฟล์ Doc นะครับหรือว่าไฟล์ Word เนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการแปลงไปเป็นไฟล์ PDF หรือว่าอาจจะต้องมีการแปลงจาก PDF เนี่ยนำขึ้นไปไว้บน SlideShare อีกทีนะครับ เพื่อที่จะได้สะดวกในการเรียนของเด็กนักเรียนนะครับ ส่วนไฟล์ PowerPoint นะครับหรือว่าไฟล์ PPT เนี่ยก็อาจจะมีการแปลงเป็นไฟล์ PDF ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการนำขึ้นไปไว้บน SlideShare แล้วก็อาจจะต้องมีการใช้โปรแกรม Loom หรือโปรแกรม OBS เนี่ยเพื่อที่จะทำการ record ให้เป็นวิดีโอ นะครับ แล้วก็จากวิดีโอเนี่ยก็อาจจะนำขึ้นบน YouTube อีกทีนะครับ ก็คงต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ อันนี้พอเราบันทึกเสร็จเนี่ยนะครับ ในหน้าสุดท้ายพอเราบันทึกเสร็จปุ๊บ ทางด้านซ้ายเนี่ยมันก็มีปุ่ม stop นะครับ แล้วก็ คลิก stop ได้ หรือว่าระหว่างบรรยายไปเราอาจจะคอแห้ง อาจจะต้องการพักเราก็สามารถกดปุ่มหยุดได้ หรือจะยกเลิกก็คลิกที่ถังขยะนะครับ อันนี้สมมุติว่าบรรยายเสร็จแล้วผมก็คลิกที่